สมัยที่ 73 นะครับให้วินิจฉัยว่าคำพิพากษาศาลต้นที่ให้จำเลยชำระเงินพร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์เต็มตามฟ้องชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ ก็น่าดูจากประโยคนี้นะครับน่าจะถามมาตรา 142 นะครับมาดูกันนะฮะ ข้อ 2 นะครับโจทก์ฟ้องขอให้จำเลยชำระเงินค่าหินอ่อนนะถ้าดูฎีกาไปอย่างดีเห็นคำว่าหินอ่อนเนี่ยน่าจะพอนึกออกแล้วว่าฎีกาไหนนะ โจทก์ฟ้องให้จำเลยชำระค่าหินอ่อนที่จำเลยซื้อไปจากโจทก์เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ปี 63นี่คือวันทำสัญญาครับไฮไลท์ไว้ นี่คือหนี้ตามคำฟ้องคำฟ้องเนี่ยพูดถึงการสั่งซื้อหินอ่อนเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ปี 63 เป็นเงิน 570,000 พร้อมดอกเบี้ย 7.5 นะครับนับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จอันนี้เป็นดอกเบี้ยหลังฟ้องแบบนับถัดนะฮะ จำเลยให้การว่าจำเลยไม่เคยซื้อหินอ่อนตามฟ้องจากโจทก์ขอให้ยกฟ้อง ศาลชั้นต้นสืบพยานโจทก์และจำเลยเสร็จและนัดฟังคำพิพากษาเมื่อถึงวันนัดฟังคำพิพากษาโจทก์ยื่นคำร้องขอลดยอดหนี้ค่าหินอ่อนตามฟ้อง ที่คิดเกินไป 30,000 บาทจึงเหลือหนี้ตามฟ้องแค่เพียง 540,000 ศาลชั้นต้นยกคำร้องโฟกัสตรงนี้ คำฟ้องเรียกมา 570,000 นะตอนหลังโจทก์ขอลดนะยอดเงินตามคำฟ้องไป 30,000 แต่ศาลชั้นต้นยกคำร้องนะครับเท่ากับว่าตอนนี้หนี้ตามคำฟ้องเนี่ยยังอยู่ที่ 570,000 แล้วศาลชั้นต้นฟังข้อเท็จจริงว่ายอดเงินค่าหินอ่อนที่จำเลยซื้อไปจากโจทก์เนี่ยนะครับตามฟ้องเนี่ยจริงๆแล้วจำเลยค้างชำระอยู่แค่ 370,000 โฟกัสตรงนี้ศาลชั้นต้นฟังข้อเท็จจริงว่ายอดเงินค่าหินอ่อนที่จำเลยซื้อจากโจทก์ตามฟ้องเนี่ยจริงๆจำเลยค้างอยู่แค่ 370,000 ส่วนที่เหลือเป็นค่าหินอ่อนที่จำเลยสั่งซื้อเพิ่มเติมในภายหลังคุณไหม แต่เป็นการซื้อหินอ่อนชนิดเดียวกันจึงพิพากษาให้จำเลยชำระเงินพร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์เต็มตามฟ้อง ชอบไหมนะครับ เราก็ต้องกลับไปดูนะครับเรื่องการพิพากษาเนี่ยศาลต้องพิพากษาตามเนื้อหาในคำฟ้องและไม่เกินคำขอท้ายฟ้อง ในคำฟ้องเนี่ยเขาฟ้องให้จำเลยชำระเงินค่าซื้อหินอ่อนที่ซื้อไปจากโจทก์เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ปี 63นะฉะนั้น ถ้าศาลจะพิพากษาให้จำเลยรับผิดเนี่ยก็เฉพาะนะการสั่งซื้อหินอ่อนที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ปี 63เนี่ยเท่านั้นนะฉะนั้นเมื่อศาลชั้นต้นฟังข้อเท็จจริงว่ายอดเงินค่าหินอ่อนที่จำเลยซื้อไปจากโจทก์ตามฟ้องตรงนี้มีคำว่าตามฟ้องอยู่เห็นนะ นะจำเลยค้างชำระอยู่แค่ 370,000นะส่วนที่เหลือนะฮะส่วนที่เหลืออีกเท่าไหร่ส่วนที่เหลืออีก 200,000นะส่วนที่เหลืออีก 200,000 มาจากไหนก็ตามฟ้องมัน 570,000 ไงนักเรียนเอา 540,000 มาไม่ได้เพราะตอนที่ขอแก้ฟ้องเหลือ 540,000 เนี่ยศาลไม่อนุญาตให้แก้ฟ้องฉะนั้นถือว่ายอดหนี้ตามคำฟ้องมีอยู่ 570,000 เพียงแต่ว่าเป็นยอดการสั่งซื้อหินอ่อนที่เกิดขึ้นเมื่อ 7 กุมภาพันธ์ปี 63 เนี่ยเป็นยอด 370,000 ส่วนที่เหลือก็คืออีก 200,000 นะครับ เป็นค่าหินอ่อนที่จำเลยสั่งซื้อเพิ่มเติมในภายหลังวันไหนก็ไม่รู้นะฉะนั้นศาลพิพากษาให้จำเลยชำระเต็ม 570,000 ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือมันก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะหนี้การสั่งซื้อค่าหินอ่อนตามฟ้องมันมีอยู่แค่ 370,000 โอเคฉะนั้นถ้าศาลไปเอาหนี้ที่เกิดจากการสั่งซื้อหินอ่อนที่เกิดขึ้นในภายหลังแล้วโจทก์ไม่ได้บรรยายมาในคำฟ้องไม่ได้ขอแก้ฟ้องด้วยเอามาพิพากษาให้จำเลยรับผิดก็เท่ากับว่าจะเป็นการพิพากษาให้จำเลยเนี่ยนะครับชำระหนี้ในหนี้ที่ไม่ได้บรรยายนะหรือที่ไม่ได้กล่าวมาในฟ้อง เรื่องนี้ไม่ใช่การเกินคำขอนะครับแต่เป็นการพิพากษาให้ชำระหนี้เนี่ยนะครับนอกจากที่ปรากฏในเนื้อหาคำฟ้อง นะนี่คือเหตุผลประการหนึ่งแล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งด้วยนะครับก็คือหนี้ตามฟ้องเนี่ยนะครับมีอยู่แค่ 370,000 ถ้าศาลไปพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้แก่โจทก์ที่ 570,000 เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการพิพากษาเกินสิทธิ์ของโจทก์ด้วยนะก็เป็นหลักการ ที่ซ่อนอยู่ในมาตรา142 อีกหลักการหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเรื่องนี้มี2เหตุผลนะ1นะครับถ้าพิพากษาให้ชำระหนี้เต็มตามฟ้องเท่ากับการพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้นะครับที่โจทก์ไม่ได้บรรยายไว้ในเนื้อหาคำฟ้องและ2เป็นการพิพากษาให้ชำระหนี้เกินสิทธิ์นะเกินสิทธิ์ นะของโจทก์ที่มีอยู่นะครับฉะนั้นถ้าศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยชำระเงินพร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์เต็มตามฟ้องก็เป็นการพิพากษาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเอง